Welcome to Pepsifansand เย้
สวัสดีนะคะทุกคนก็กลับมาแล้วนะคะกับคลิป Daily Routine นะคะ ก็คือกิจวัตรประจำวันนะคะ ก็จะมาอัปเดตนิดนึงนะคะว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะก็วันนี้นะคะทุกคนเป็นวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายนนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือพูดเต็มไปไหม <laughs> จริงๆอ่ะทุกคนเราได้ทราบข่าวมาว่าเราอ่ะจะถูกเลื่อนสอบไปหนึ่งตัวนะคะ ก็คือแบบจะต้องเลื่อนไปสอบ นู่นเลยอะสิ้นเดือนมกราซึ่งมันนานมากทุกคนปกติแล้วอะคือกำหนดที่จะสอบจริงๆคือเดือนตุลานานมากทุกคนแล้วนี่ก็คือแบบ ฉันจะต้องอ่านหนังสืออีกยาวนานแค่ไหนกว่าจะสอบนะคะ ก็เลยอาแวะมาอัดคลิปนะคะ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งนะคะก็ยังรอผลประกาศอยู่นะคะว่าเราจะได้สอบเดือนไหนนะคะ แต่คาดว่าน่าจะกลางเดือนธันวานะคะทุกคนก็อันนี้ก็นานอีกแล้วนะคะ จริงๆกำหนดสอบก็คือเดือนตุลาหมดเลยนะคะ แล้วทุกอย่างก็คือแบบ ต้องเปลี่ยนไปหมดเพราะโควิดนะคะอ่ะวันนี้นะคะก็จะมาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นเลยนะคะ ก็คือตื่นมาปุ๊บนะคะ เราก็จะต้องกินกาแฟก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอเมริกาโน่ที่ไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ ก็จะนั่งจิบให้หมดก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะกินกาแฟก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปอาบน้ำค่อยแปรงฟันทีเดียวเนาะ ระหว่างที่กินกาแฟไปก็จะเรียนไปด้วยนะคะ แล้วก็เพลงที่เราจะเปิดตลอดเวลาเรียนนะคะ ก็จะเป็นของช่องนี้เลยนะคะ Cafe Music บี จี เอ็ม Channel นะคะ ซึ่งเขาอะจะเป็นแบบว่าเกี่ยวกับไลฟ์สดเป็นเพลงชิลๆเบาๆ อารมณ์แบบอยู่ในร้านกาแฟอะไรอย่างนี้เนาะ ทุกคนก็ลองเข้าไปเปิดฟังดูได้นะเวลาเรียน เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนกันเลยนะคะทุกคนก็ระหว่างนี้ก็จะเรียนไปแล้วก็จิบกาแฟไปนะคะ ขออนุญาตแวะมาจุดเทียนนิดนึงนะคะทุกคนเพื่อเพิ่มแบบว่าบรรยากาศให้น่าเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้นะคะน้องจะเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรอะเชิงเทียนเหรอ เราได้มาจาก มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะคะ แต่ว่าเราเคยเห็นใน Shopee ด้วยเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะเผื่อใครที่อยากได้ตามนะคะ ราคาถูกกว่า มิสเตอร์ ดี ไอ วาย อีกทุกคนแต่ว่าของจริงไม่รู้เป็นยังไงนะ อันนี้ก็จะเป็นเทียนจาก เอ่อ อีเกียนะคะ ที่เราซื้อมาเป็นแพ็คเลยนะคะ หนึ่งแพ็คก็น่าจะได้ประมาณ สามสิบ อันนะคะ เก้าสิบเก้า บาท คือถูกมากทุกคน แล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะ อันนี้เวลาจุดก็คือจะต้องระวังนิดนึงนะคะ คืออย่าพยายามไปจับตรงนี้นะคะ เพราะว่า เออความร้อนมันจะขึ้นมาตรงนี้ทุกคน แล้วมันก็จะร้อนมากนะคะ เมื่อจุดไปนานๆ ก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ อย่าพยายามจับตรงนี้ เพราะว่าเราอะเคยโดนแล้ว ก็จะมาจับตรงประมาณนี้แทนนะคะ มันก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ เมื่อกี้ไปทำกับข้าวมานะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นข้าวแล้วก็มีเห็ดนะคะ แล้วก็จะมีกุนเชียงน้ำพริกกากหมูเอาไว้ตัดเลี่ยนนะคะ ตอนนี้ก็จะกินข้าวก่อนนะคะ ระหว่างที่รอกาแฟหมดจะได้อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันทีเดียวเลย เดี๋ยวยังไงขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะทุกคน เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสี่นาทีนะคะ ก็ตอนนี้อาบน้ำอะไรเรียบร้อยเสร็จก็ว่าจะไปนั่งเรียนต่อสักพักนะคะ วันนี้ก็จะมีพัสดุมาส่งด้วยเดี๋ยวไว้ได้แล้วก็จะถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะคลิปไหนเราก็จะต้องมีการป้ายยากันสักนิดนึงเนาะ แต่ว่าตอนนี้ขอไปเรียนก่อนนะคะ ไปรับพัสดุมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้มะม่วงมาด้วยทุกคน คืออยากกินมาก จริงๆว่าจะไปซื้อร้านผลไม้ที่เป็นแบบพริกเกลือผงชูรสเยอะๆอะเออ แต่ว่าเขาไม่เปิดก็เลยอะ ได้มะม่วงในเซเว่นมาพอแก้ขัดละกัน เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าจะได้อะไรบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นของตกแต่งแบบพวกต้นคริสต์มาสนะทุกคน ก็มาดูกันจ้า อันนี้ก็ได้มีการฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือยังแบบเปียกน้องสเปรย์แอลกอฮอล์ที่เราฉีดไปอยู่นะคะ อันนี้เราสั่งมาจากจีนนะคะทุกคน ก็จะสังเกตเห็นได้ว่า เออ เขาก็ไม่ได้ห่อมาดีเท่าไหร่เนาะ จะใส่เป็นซองธรรมดาเลยนะคะ แล้วก็จะห่อบับเบิ้ลข้างในเนาะ ไม่รู้ว่าของจะปลอดภัยหรือเปล่านะคะ คือเวลาที่สั่งของมาจากจีนก็จะลุ้นๆหน่อยเนาะว่าเราจะได้ของตรงปกไหมอะไรเงี้ย ทั้งๆที่เราก็แบบ จ่ายเงิน อันนี้จะเป็นห่อแรกนะคะทุกคน คือแบบมันน่ารักมาก นี่เลยนะคะ ของของเขาแบบตรงปกมากทุกคน คือน้องเปิดไฟได้ด้วยนะ นี่เขามีฐานก้อนเล็กๆให้เลยนะคะ อันนี้เราไม่ต้องเอามาใส่ฐานเองเนาะ ดีงามมากค่ะ แต่ว่าอันนี้เราเห็นที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ด้วยนะ แอบมีรอยนิดนึงเนาะ ไม่รู้จะเช็ดออกหรือเปล่า เราเห็นที่ร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ด้วยนะทุกคน เผื่อใครที่ขี้เกียจรอนะคะ ไม่อยากจะไป พรีออเดอร์จากจีนนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้จากจีนเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เพราะว่าจากจีนมันก็อาจจะราคาถูกกว่านิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็รอนานนะคะ แนะนำว่าถ้าใครรีบก็ไปดูที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ก็ได้นะคะ ส่วนอันนี้ทุกคนคือแบบของจริงสวยมากอะ ดูดิ อันนี้จะเป็นของตกแต่งคริสต์มาสหมดเลยนะคะ คือช่วงนี้บ้ามากทุกคน สวยมาก ความใหญ่ของน้องนะคะ เกือบเท่ากำปั้นมือเรานะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ แต่ข้อเสียของเขาก็คือพวกกากเพชรอะไรเงี้ยร่วงเต็มเลยนะทุกคน ตอนนี้ก็คือหกเลอะเทอะไปหมดแล้วนะคะ แต่ว่าน่ารักนะคะ ถือว่าตรงปกนะอันเนี้ย ใดๆก็คือเจอที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ด้วย แต่ว่าใน Shopee ก็อาจจะถูกกว่านิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ต้องดูร้านอีกอะเนาะ บางร้านราคาก็ไม่เท่ากันนะคะ แต่แบบ ไม่ค่อยชอบตรงที่กากเพชรมันแบบหลุดร่วงเลยทุกคนดูดิเต็มมือเราเลยอะ อะ เพื่อความปังนะคะ เราก็ต้องยอมเลอะเทอะนิดหน่อย สวยมากทุกคน สวยมากดูสิ เอาจริงงานของเขาดีอยู่นะทุกคน แต่ติดแค่ว่ามันไม่ค่อยละเอียดนะคะ พวกเพชรอะไรเงี้ยเนาะ ก็หลุดร่วงออกมาเต็มเลยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าน้องน่ารัก ส่วนอันนี้จะเป็นแบบว่าริบบิ้นนะคะ ที่เอามาตกแต่งกับต้นคริสต์มาสนะคะ เพราะว่าต้นคริสต์มาสเราอ่ะมันผอมเกินไปนะคะทุกคน เราก็เลยจะเอาอะไรที่มันฟูๆมาใส่น้อง น้องจะได้แบบดูน่ารักมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อน แล้วก็จะมีเป็นโบให้ด้วยนะคะ จะเป็นเซตคู่กันนะคะ ถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นจี้ห้อยรูปต้นคริสต์มาส นี่จะเป็นที่แขวนแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นไฟอีกแล้วนะคะ นี่ทุกคนอันนี้ก็สวย ส่วนใหญ่จะตรงปกหมดเลยนะคะของร้านนี้ ถือว่าผ่านนะทุกคน รอประมาณสองอาทิตย์นะ เกือบสองอาทิตย์ได้ แต่ว่าถ้าใครแบบว่าอยากได้ตอนนี้ก็ยังทันนะ เพราะว่า กว่าจะถึงคริสต์มาสเนาะ เดี๋ยวจะรีบตัดคลิปลงให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ จะได้แบบว่าไปช้อปปิ้งมาตกแต่งทันเทศกาลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นริบบิ้นอีกแล้วนะคะทุกคน เอามาใส่ต้นคริสต์มาส แล้วก็จะมีเป็นโบ โบอันนี้จะเป็นสีทองแบบนี้ ส่วนน้องคนนี้เรากะว่าจะเอามาตกแต่งนะคะ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับคริสต์มาสแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเป็นร้านเดียวกันนะคะ ก็เลยอ่ะ ได้มา เอาไปตกแต่งบ้านสวยมากเลยนะทุกคน มันจะเป็นแบบว่า เออ เป็นเถาวัลย์ดอกกุหลาบอะ มันจะเป็นแบบว่ายาวๆ เป็นเหมือนเถาวัลย์เลยอะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือแกะออกไม่ได้ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน คือมันยาวมากๆเลยอะ จำไม่ได้ว่ากี่เมตรนะคะ น่าจะประมาณ เมตรครึ่งถึงสองเมตรได้นะ เราเลือกมาเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าชอบสีชมพูทุกคน ดื้อมากอันนี้ ดีนะทุกคน ใครที่กำลังหาของแต่งห้องก็ลองไปดูอันนี้ได้ เพราะว่ามันก็น่ารักนะคะ แล้วก็ทำให้ห้องเราแบบดูมีสีเขียวดูสดชื่นเนาะ มาต่อกล่องต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้ก็ห่อมาแบบเป็นซองพลาสติกนะคะ แล้วก็ด้านในมีกล่องโฟม ตรงนี้ก็จะมีความแตกด้วยนะทุกคน ของฉันจะยังอยู่ดีหรือเปล่า มาลุ้นกัน เพราะว่ากล่องก็คือบุบบี้ไปหมดแล้ว อือหือ อ๋อ อันนี้จะเป็นไอ้นี่ทุกคน จะเป็น ผ้าสำหรับแขวนนะคะ โห ของจริงใหญ่มาก ทุกคนเห็นป้าแผ่นใหญ่มาก น้องอ่ะเท่าท็อปโต๊ะของอีเกียเลยนะคะ ที่เป็นยี่ห้อลินมูนอ่ะ น่าจะความยาวหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็ความกว้างน่าจะหกสิบเซนนะคะ อันนี้เราได้มาเป็นลาย เอ่อ snowman นะคะ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Merry Christmas นะทุกคน ต้องขออภัยมากๆเลยนะคะ ก็คือถ่ายคนเดียวนะคะ แล้วก็ <laughs> ตอนนี้ก็ถือผ้าอยู่นะคะ เสียงก็อาจจะเบาๆไปนิดนึงเนาะ นี่เลยนะคะ น่ารักมากทุกคน เดี๋ยวจะทำคลิปตกแต่งให้ดูอีกหนึ่งรอบแล้วกันเนาะ เพราะว่า คลิปนี้อาจจะยาวเกินไปแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นที่สำหรับตั้งสมุดหนังสือนะคะทุกคน ซื้อมาว่าจะเอาไปถ่ายงานนะคะ เพราะว่าช่วงนี้รับงานถ่ายภาพสินค้าอยู่นะครับ อืม ทุกคนดูสิ ไม่จริงทุกคนหนังสือปลอมของเรา บุบบี้มากเลยอะทุกคนร้านนี้คือแบบ ไม่โอเคอะไม่โอเคอย่างมาก โอ้โหดูสิ สภาพมันบ่ได้เด้อ เละมากแม่ เละมาก โหย นี่อะ คือด้านบนไม่เป็นไรนะ แต่ว่าด้านล่างก็ เฟลอะ อันเนี้ยบอกเลยว่าเฟล อันนี้เป็น หนังสือปลอมนะคะ เอามาไว้ถ่ายงานเหมือนกัน อะ แต่ว่าอันนี้ก็โอเคอยู่ พอใช้ได้กว่าอันเมื่อกี้นิดหน่อย เพราะว่าตรงนี้ก็คือเป็นรอยนะคะ เห็นไหมอะ ตรงนี้ก็คือเป็นรอยนะคะทุกคนนี่ เสียดายมากอะ ก็คือรอมาตั้งนานนะคะร้านนี้แบบ แอบเฟล แอบเฟล แล้วก็จะมีไฟ อันนี้เอามาตกแต่งเพิ่มเติม เพราะว่า อันก่อนหน้านี้มันสั้นไปนะคะ สั้นแค่ หนึ่งเมตร นี่จะเป็นสี warm แบบนี้เลย น่ารักทุกคน แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ เออสิบบาท หรือว่าสิบเอ็ดบาทนี่แหละอะไรเออสักอย่าง ก่อนหน้านี้ก็คือซื้อ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย มานะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นสีอะไร แล้วซื้อมาแล้วก็เพิ่งมารู้ทีหลังนะคะ ว่าน้องอ่ะเป็นสีที่แบบว่าเป็นหลายๆสีอ่ะเออแล้วเราไม่ค่อยชอบนะคะ ก็เลยซื้ออันนี้มาเพิ่มด้วยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือมันสั้นด้วย นี่ สภาพนะคะทุกคนก็คือรกแสนรกนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะขอตัวไปเก็บของนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะจัดแบบว่าโต๊ะใหม่มุมใหม่ที่เป็นคริสต์มาสนะคะ นี่เราได้ต้นคริสต์มาสมาแล้วนะคะ ที่มันผอมๆมาทุกคนก็จะเอามาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เอาไว้เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้แล้วกันเนาะ เพราะว่าคลิปนี้ก็อาจจะยาวเกินไปแล้วนะคะ ยังไงวันนี้ก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ ทุกคนก็จะไปเก็บของอะไรยังไงก่อนเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ฝากติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย